สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ อันนี้เป็น โครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ครับเป็นป่าชายเลนนะครับ ร่มรื่นครับ อากาศเย็นสบายนะครับ เข้ามาก็มีจุดคัดกรองโควิดครับตอนนี้นะครับ แล้วก็มีทางเดินไม้นะครับ เข้าไปในป่า ในป่าโกงกางนะครับ ดูนะครับ รากของ ต้นโกงกางนะครับ ช่วยชะลอการกัด เซาะชายฝั่งได้ดีมากเลยนะครับนี่ครับ รากแน่นหนามากเลยครับ นี่นะครับ อันนี้นี่ก็เป็นทางเดินไม้นะครับ ใช้ในการ ชมศึกษาธรรมชาติครับ ก็มีทางเดินเข้าไปข้างในนะครับ ชมธรรมชาติสวยงามมากนะครับ ระหว่างสองข้างทางก็จะมี ป้ายนะครับ อธิบายเกี่ยวกับ ต้นไม้ต่างๆนะครับ มี การเพาะกล้าพันธุ์เอาไว้นะครับสำหรับปลูก นะครับ อันนี้เป็นต้นลำพูทะเลนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ครับดูรากนะครับ ดูรากนะครับ อันนี้ครับ ช่วย ลดการปัญหาการ เซาะชายฝั่ง จากภาวะคลื่น ลมแรงได้ดีมากเลยนะครับนะครับ อันนี้เป็นต้น โปรงแดงนะครับนะครับโปรงแดง อันนี้สีง้ำนะครับ ธรรมชาติสวยงามนะครับ สร้างสรรค์นะครับ ยังไงก็ แวะมาเที่ยวมาชมกันนะครับ ครับ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ อ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ นี่นะครับ ทีมงาน สมบัติทัวร์นะครับนำหน้ามาก่อน นะ นี่ครับทีมงานสมบัติทัวร์นะครับ โดยผู้จัดการปูนะครับ แล้วก็ผู้ติดตาม ธีรเมธนะครับ อันนี้มา
อืมปิดก่อน
นั่งกันอยู่ที่ ศาลาตอสแหมนะครับ โอ้โห นี่
โทรศัพท์ก็มา อืม
ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ
อ๋อวังปลารีสอร์ทเอามีอะไรอีกอะ
เดี๋ยวผมเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวแม่โทรหาน้องกวาง